สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาวาดรูปและแปลงร่างเป็นรูปที่เราวาดกันอีกแล้ว ซึ่งเราห่างหายไปนานเลยไม่ได้วาดนานแล้วแหละ วันนี้ค่ะเราก็จะมาลองวาดรูปกันใหม่เนาะ วันนี้ก็จะมี challenge กันเหมือนเดิมระหว่างพี่อ้อมกับพี่เคนนะคะ ก็คือเราจะมา challenge วาดตัวคาปิบาร่ากัน หรือว่าเจ้าหนูมะพร้าวก็แล้วกันนะ
โอ้โห เอาเนี่ยนะจะกล้ามาท้าแข่งกับพี่เคนน่ะ <laughs> เร็วไปร้อยปีหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ยแค่วันเดียวก็เร็วแล้ว
ได้ดิ
มาเร็วมาเร็ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนแหมดูถูกกันนะ
เราจะเริ่มวาดจากตัวแรกกันเลยเนาะ นั่นก็คือเจ้าหนูคาปิบาร่าค่ะ หรือว่าเจ้าหนูยักษ์มะพร้าวเนาะ ตัวของน้องเนี่ยก็จะอ้วนตุ้มตุ้ยแล้วก็ตัวใหญ่ๆนะคะน้องก็จะอ้วนๆหน่อยนะ
ต้องอ้วนปุ๊กลุก อ้วนปุ๊กลุกมากๆเลยถึงจะน่ารัก
แล้วก็เอกลักษณ์พิเศษของน้องเนี่ย น้องจะเป็นสัตว์ที่คล้ายๆกับหนูยักษ์นะคะ ขนของน้องเนี่ยก็จะเหมือนกับทางมะพร้าวเลยค่ะ ก็จะสักๆแข็งๆหน่อยเนาะ แล้วก็ขนของน้องก็จะออกโทนสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ
เฮ้ยแต่น้องเขามี signature อยู่นะ
signature คือน้องเขานิ่งใช่ไหมเวลาแช่น้ำอ่ะ
น้องเขาต้องมีส้มบนหัวต่างหากเรา
น้องเขาชอบแช่น้ำนั่งแช่น้ำ ถ้าได้ลงน้ำปั๊บแล้วก็น้องเขาก็จะนิ่งเลยนะ แต่ว่าถ้าอยู่บนบกเนี่ยเนาะก็จะกินข้าวกินอะไรของน้องเขาไปอะเนาะ แล้วก็จะเริ่มระบายสีของน้องเป็นสีน้ำตาลทั้งตัวนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่รายละเอียดของขนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดวงตาของน้องค่ะ ดวงตาของน้องก็จะลีลีตีตีเลยเนาะ น้องก็จะกินกับนอนนี่แหละ แล้วก็ความสุขของน้องก็คือการได้แช่บ่อน้ำออนเซ็นค่ะ หรือว่าแช่น้ำกับผลไม้หรือว่ากินผลไม้ในน้ำมาน้องชอบมากเลยนะ
เห็นแล้วอยากรูปสักครั้งในชีวิตจังเลยเนาะ
อันนี้ไม่รู้ว่าเราวาดตัวเม่นหรือว่าวาดคาปิบาร่ากันแน่นะ
เฮ้ยแอบดูของพี่เคนนะ
<laughs> ไม่เหมือนของเขาไม่เหมือนของพี่เคนแน่นอน
เฮ้ยของพี่เคนน่ารักกว่าหรอกนะ
ของเขาขนมันก็จะแหลมๆแข็งๆไงนะ
เฮ้ยของพี่เคนก็แหลมๆนะ
<laughs> น้องตาลักชอบมากเลยคาปิบาร่า แต่ว่าเราต้องใส่รายละเอียดของสีขนน่ะให้มันหลากหลายกว่านี้เนาะ
แต่น้องนิ่งอ่ะน้องน่ากอดอ่ะอยากไปจับเล่นสั่กครั้งจุงเบย
อยากอยากไว้หน่อยนะ ใช ถ้าน้องเชื่องกับคนแล้วอ่ะ น้องจะเป็นหนูคาปิบาร่าที่ใจดีมากๆเลยนะ แต่บางตัวที่ไม่เชื่องเนี่ยน้องก็จะขี้กลัวนะคะ น้องก็อาจจะแบบว่าวิ่งหนีได้นะ แต่ว่าน้องคาปิบาร่าในสวนสัตว์เนี่ยเขาค่อนข้างจะเชื่องกับคนนะเนาะ เขาก็จะมาขออาหารกับคนนะคะ
ไปรีบไปซื้อตั๋วกันเร็ว
น้องนั้นจะชอบกินผักผลไม้เป็นชีวิตจิตใจเลยนะ โอ้ขนมันเยอะไปไหมเนี่ย
ของอ้อมเสร็จยัง
แต่ว่าขนก็จะเยอะเลยนะ
ของพี่เคนเสร็จแล้วนะ
กำลังทาสีเล็บอยู่
ฮะทาเล็บด้วยเหรอ
เอาเป็นเล็บสีขาวแล้วกัน
เอาสีอะไรอะ full color ป่ะ
ทาเล็บสีขาว
อ้าวเหรอ
เพราะว่าตัวน้องมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไห
<laughs> นึกว่าทาเล็บ
ม
rainbow นะ
เดี๋ยวตัดขอบรายละเอียดนิดนึงเนาะ แล้วก็ต้องมีส้มยูสุอยู่บนหัวน้องด้วยเขาจะวาดหนูคาปิบาร่าเนี่ยกำลังแช่น้ำออนเซ็นอยู่นะกำลังจะลงบ่อน้ำออนเซ็นอุ่นๆนะเนาะ
เฮ้ยมีบอด้วยเหรอขี้โกงอ่ะขอแช่ด้วยดิ
มีดิเอกลักษณ์ของคาปิบาร่าเนี่ยเขาชอบนั่งแช่น้ำนะ
ขอแช่ด้วยขอแช่ด้วย
ขนาดมีผลไม้วางอยู่บนหัวมันยังไม่หล่นเลยคิดดูมันนิ่งขนาดไหนอ่ะ
ไหนลองดูดิ
<laughs> นี่ไงเสร็จแล้ว
เฮ้ย เหมือนอยู่นะเฮ้ยแต่สู้ของพี่เคนไม่ได้หรอกนี่มาดูของพี่เคนดีกว่า
ของพี่เคนอยู่ไหนอ่ะ ไหนมาดูหน่อยดิ
เอ้ยน่ารักปะล่ะ
เขามีส้มยูซูอยู่บนหัวมันกันเลยอันนี้มันตัวอะไรอ่ะพี่เคน
มีส้มบนหัวด้วยนะ แต่พี่เคนว่าจมูกของพี่เคนใหญ่ไปหน่อยนะ
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะดูดิ
น่าดิ
เหมือนหนูตะเภาหนูยักษ์ <laughs> แต่ก็โออยู่นะแต่ทำไมของพี่เคนจมูกใหญ่กว่าเขาจังเลยอ่ะ
ขอแช่ด้วยขอแช่ด้วยขอแช่ใน
ไม่ได้บอกใครบอกมันมีจำกัดนะ
โอ้ งกอ่ะ
<laughs> เอ้ยไม่ได้ตัวเขาก็ใหญ่เต็มบ่อแล้วนะอย่ามาเบียดเบียนกันนะไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยของคนนี้เขาวาดรูปอะไรอ่ะ
มันน่าจะเหมือนก้อนเมฆอะไรดำๆมานะ
เฮ้ยควัน พี เอ็ม สองจุดห้าป่ะ
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยของคนนี้น่ารัก
อันนี้หนอน เออหนอนน่ารัก
อ๋อป๊อปปี้เพทามเหรอ
ใช่หนอนไอ้ป๊อปปี้เพทำไง
โอ้ยน่ารักจุงเบย
ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเริ่มรูปที่สองกันเลยดีกว่ารูปที่สองที่เรากำลังจะวาดเนี่ยเราก็จะวาดเป็นสาวอนิเมะเหมือนเดิมนะคะในการ์ตูน Demon Slayer นะสาวคนนี้เขากำลังมาแรงไงล่ะในภาคนี้นะคะเสาหลักความรักค่ะก็คือน้องมิซูริของเราเนาะมิซูริเนี่ยเขาก็จะเป็นสีพาสเทลหน่อยนะ
นึกว่าจะวาดสาวเซนอีสื่อซะอีกนะ
ไม่เอาอ่ะเซนิสึไม่เอาแล้วตอนนี้ต้องวาดเป็นสาวแท้ๆเลยนะเขาจะต้องถักเปียทั้งสองข้างกันเนาะเอกลักษณ์ของเสาหลักความรักนะคะแล้วก็มีผมม้าข้างหน้าแล้วก็จะยิ้มตลอดเวลาเพราะว่าพร้อมที่จะมอบความรักให้กับทุกคน
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่เคนวาดกระเทยเอาบัมบัมภาคสามต่อดีกว่า
ก็ดีนะแล้วหุ่นของเขาก็จะสะบึมมากเลยนะเพราะว่าเขาจะอึมมากเลย
พี่เคนจะให้ครบซีรีส์เลยบอกเลยสะสมไว้นะ
เขาจะเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง
ฮะเอาวาดมิสซิรี่เหรอ
ใช่มิซึริกระโปรงก็จะพิ้วๆสั้นๆนิดนึงเนาะ
โอ้โห เสื้อดินระเบิดแล้วนะน่ากลัวจุงเบย
ยังไม่ระเบิดอันนี้วาดเวอร์ชั่นผอมนะถ้าวาดเวอร์ชั่นอื่นว่ามันจะแบบว่ายิ่งกว่านี้อีกนะ
เดี๋ยวคลิปมันจะติดเหลืองเอานะ
<laughs> เฮ้ยนี่ไงกำมือนิดนึงเนาะแล้วก็มีร่องอกนิดนึง
นั่นไงติดเหลืองชัวร์เลยคลิปเนี้ย
เอกลักษณ์ของเขาไงถ้าไม่มีอ่ะ
channel โดนแบนสามเดือนชัวร์
มันไม่ใช่มิสลีนะมิสลีเขาจะต้องมีเป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะเพราะว่าเขาจะต้องเบ่งกล้ามได้ไงเขาเป็นผู้หญิงที่เบ่งกล้ามได้นะแล้วดาบของเขาก็จะเหมือนริบบิ้นเลยแหละนี่มันก็จะแบบนี้เป็นเส้นๆแบบนี้ดาบของเขาส่วนสีผิวของเขาเนี่ยเขาจะลงเป็นสีเนื้ออ่อนๆเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนผิวขาวผิวสวยหน้าตาสวย
แต่อ้อมทายของพี่เคนไม่ถูกแน่เลยว่าพี่เคนจะวาดใครอ่ะ
จะทายถูกได้ยังไงอ่ะมันมีตั้งหลายตัวการเทนอบันบันภาคสามมีบอสตั้งหลายตัว
ทายถูกเปล่า เฮ้ย ใบให้ว่ามีสีเขียว
แล้วก็วิกผมของมิสลีนะคะก็จะเป็นสีชมพูค่ะผสมกับสีเขียวเนาะเดี๋ยวเราวาดสีชมพูแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่เสร็จดีเราต้องไฮไลท์สีให้น้องเขาหน่อยเนาะ
ๆฮะเขียวเหมือนกันเลย แต่พี่เคนจะเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกินอันนี้เปียของน้องต้องมีสองสีสีชมพูกับสีเขียวอ่อนเนาะเป็นสีพาสเทลไปเลยตรงนี้ด้วยมีขีดขีดตรงนี้นะไฮไลท์นิดนึง
โอ้โหถ้าอ้อมวาดมิสซิรี่นะรายละเอียดมันเยอะมากเลยไม่ใช่หรอ
ใช่โดยเฉพาะสีผมอะเขาต้องไฮไลท์สีผมเป็นสองสี two-tone ด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นพี่เคนแซงไปก่อนนะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วก็ไปพักรอเขาแป๊บหนึ่ง
<laughs> กดดันกดดัน
รายละเอียดมันเยอะ
อ้อมจะว่าสติ๊กแมนก็ไม่บอก
สติ๊กมันอะไรอึมขนาดนี้ แล้วก็ชุดยูนิฟอร์มของเขาก็จะข้างในจะเป็นสีดำนะคะกระโปรงก็จะเป็นสีดำเนาะ เป็นชุดของเสาหลักนะ เราจะไฮไลท์ตรงข้างในให้เป็นสีดำค่ะ แล้วก็จะมีขอบสีขาวๆไว้นะ ตัดขอบด้วยลายสีขาว แล้วก็ตรงเข็มขัดค่ะ เราใส่สีหัวเข็มขัดลงไปนิดหน่อยเนาะ แล้วก็มีจุดๆเป็นลายสีเหลืองๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นกระดุมของน้องเขานะคะ เหมือนน้องเขาจะติดกระดุมไม่ค่อยได้ยังไงอย่างนั้นเลยแหละ แล้วก็เสื้อคลุมของน้องก็จะเป็นโทนสีขาวทั้งหมดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงเท้ากับรองเท้าของน้องนะคะ เราจะระบายเป็นสีเขียวอ่อนเนาะ โอเค แล้วก็ตัดสีด้วยขอบดำนิดหน่อยนะคะ อันตรงนี้ก็จะเป็นขอบถุงเท้าของน้องนะ เราจะใส่เป็นขอบสีชมพูลงไปนะคะ แล้วก็มีขีดขีดสีดำนิดนึง นี่ต้องมีลายนิดนึงนะ จะได้เห็นว่าเป็นรองเท้ากับถุงเท้าอะนะ
อ้อมจะวาดได้อะมิซึริวาดยากนะไม่เอาออกมาเป็นสติ๊กแมนนะบอกเลย
เฮ้ย ไม่เหมือนสติ๊กแมนดี
เดี๋ยวเป็นมนุษย์หัวไม้ขีดนะ
เหมือนเน้นดอย <laughs> เหมือนเน้นดอยตั้งหากล่ะ
<laughs>
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ปากของน้องก็จะยิ้มยิ้มเนาะ เราจะใส่ลิ้นลงไปด้วย แล้วก็ใส่ดวงตาของน้องลงไปค่ะ เหมือนตุ๊กตาเนนดอยนะคะ ตาก็จะกลมๆนะคะ เหมือนตุ๊กตาป๊อปเนาะ เอาใส่ขนตากับดวงตา แล้วก็มีจุดๆคล้ายๆกับไฮไลท์บนใบหน้าให้น้องเขาด้วยนะคะ แววตาของน้องเขาก็จะมีในตาสีเขียวค่ะ มีมีในตาสีขาวไว้เนาะ ดวงตาข้างในก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆนะคะ มีขีดๆหยักๆนิดนึง แล้วก็ระบายสีดาบของน้องเขาค่ะ เราเลือกเป็นสีออกสีเงินเงินเทาๆแล้วกันเนาะสำหรับสีดาบของน้องเขานะคะ แล้วก็ไฮไลท์สีดาบค่ะ ให้เหมือนกับริบบิ้นค่ะ ด้วยขอบสีชมพูนิดหน่อย นี่มันต้องมีความเงาวับวับนิดนึงนะ แล้วก็นี่ไฮไลท์สีเทาเพิ่มนิดหน่อย แต่ละแต่ละลงไฮไลท์คิ้วนิดนึงเนาะ คิ้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะ แล้วก็มีกระนิดหน่อยนะเอ่อปากวาดใหม่ดีกว่า มีจมูกกับปากยิ้มแบบนี้ดีกว่านะ เข้ากับน้องมิสซิลี่มากกว่า
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ใช่แล้ว
ว้า ว
ไปดูซิว่าน้องๆในแมปนะคะ เขาจะจำตัวละครโมเดลมิสซิลี่ของเราได้หรือเปล่า
แหมไม่เกมเหมือนเปล่าเขาก็คือโทโมทากิแล้วก็โชมาทักิเขาเป็นกิ้งก่ากับเต่าผสมร่างกันนะ
อ๋ อ สองหัวด้วยใช่เปล่า
สองหัวดีกว่าหัวเดียวนี่แลบลิ้นได้ด้วยบี
เดี๋ยวนะข้างหลังของเรามันเป็นนูบหรือเปล่าวะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่นูบแล้ว
นูบเบ่งกล้าม
<laughs> นูบกล้ามโอ้โหซิกแพคจัดเต็มเลยมีกล้ามก้นด้วยโอ้น่ากลัวมากเลย
เบ่งกล้ามใหญ่มากเลย แล้วก็นี่น้องแมวเหมียว
โอ้ยแมวเหมียวอยู่ในกล่องอ้าวไปแล้วกลายเป็นน้องเต่า <laughs> เฮ้ย่เป็นพวกเดียวกับพี่เคนนี่นะ
น้องเต่า อันนี้น้องเตา <laughs>
เฮ้ยว่าไงพวก
เออไม่ค่อยเหมือนกันนะของเขาปกตินะ แต่ของพี่เคนผิดปกตินะ <laughs> ดูดิ
มีหางมีหัวด้วยนะ
มีคนจำเราได้ด้วย น้องบอกว่ามิสซิลิ ใช่แล้ว เราคือมิซึริ
อ่านึกว่าทันจิโร่ใส่วิกซะอีกอะ
ไม่ใช่ เขาคือมิซึริต่างหากเราดูยังไงเนี่ยเป็นทันจิโร่เนี่ย ดูเสียจะน่ารักขนาดนี้ เอาล่ะเรามาเริ่มรูปสุดท้ายกันดีกว่าค่ะรูปที่สามเราจะวาดเป็นรูปแบบน่าเกลียดน่าเกลียดนิดนึงเนาะนั่นก็คือ draw ค่ะ draw ก็จะเป็น draw ในเวอร์ชันคาวาอี้นะคะเรากำลังวาดรูปคลี่อยู่
เฮ้ย
พี่ว่ามันเหมือนคลี่นะ
ปวดก็ไม่บอก
ไม่ได้ปวดแต่ว่า draw อยู่ draw เวอร์ชันคาวาอี้ที่เป็นรูปขี้นะ
โอ้ยใครกินข้าวอยู่กับต้นนะครับ
เออมันจะต้องอัปลักษณ์นิดนึงนะน่าเกลียดนิดนึง
น่ากลัว อ้าวว่าอะไรอ่ะ
แต่มันก็จะน่ารักนะเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน draw คาวาอี้นะ
เฮ้ยน่ารักสู้ของพี่เคนไม่ได้หรอก
นี่ปากของเขา มีเขี้ยวด้วยดีกว่า
พี่เคนกำลังวาดอูรูรูอยู่นะ
อ๋อไอ้จิงโจ้สีม่วงๆอะนะ
ใช่นะแฟรี่อูรูรูไง
อ๋อจิงโจ้นะเขาบอกว่ากระโดดได้เรื่อยๆมาแต่ว่าต้องกระโดดให้หยุดบ้างนะไม่ใช่กระโดดไม่มีที่สิ้นสุดใช่เปล่า
มีคาถาด้วยนะ
อืมจิงโจ้ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นบอสใช่ปะแล้วดุด้วยนะ
ใช่แล้วตัวโหดเลยนะ ขาโหดของโรงเรียนเลย
นี้ระบายสีกันเอิมเอาสีให้มันเหมือนอุนจิมันก็จะต้องเป็นสีน้ำตาลนะเนาะ
น่ากลัว
แต่ว่าเราเกรงใจอะนะเราก็เลยเลือกโทนสีแบบสีอิฐนิดนึงเนาะสีส้มๆน้ำตาลนิดนึงอะนะ
โอ้ย แค่คิดก็จะเป็นลมแล้วอ้อมหมัดอะไรนี่ไง
นั่นแหละ draw ไง draw <laughs> ใส่สีเหลืองกับสีเขียวลงปะโอ้มันเหมือนนะเนี่ย
โอ้ยสยองไง เดี๋ยวให้ทุกคนมาล้างตาด้วยภาพวาดของพี่เคนนะ
มันเหมือนอยู่ในส้วมเลย <laughs> เออวาดเขี้ยวแล้วก็ต้องระบายสีข้างในปากมันหน่อยนะเอาเป็นสีแดงๆแบบสีแดงๆสลดสลดหน่อยละกันเนาะ นี่แล้วก็ฟันก็จะเป็นสีขาวเราต้องระบายสีฟันให้เป็นสีขาวเลยเนาะ
นี่บอกเลยของอ้อมสู้ของพี่เคนไม่ได้หรอกนะใครจะมาสู้จิงโจ้น้อยได้
อันนี้เป็นลูกตา ลูกตาของเจ้าดรอนะเราต้องระบายสีขาวนะสีดวงด้วยกันเนาะตรงนี้มุมปากของมันด้านบนใส่ดวงตาลงไปสีดำๆแบบนี้ดวงตาสีเขียวนิดหน่อยเกือบละเกือบละใส่ในตาลงไปแล้วก็ใส่แววตาสีขาวลงไปมีลูกตาข้างบนอีกคู่นึงด้วยนะสรุปแล้วมันมีลูกตาอยู่สี่ดวงใช่เปล่า
โอ้ยน่ากลัวแค่คิดก็สยองแล้วอ่ะ
หน้าตาเหมือนขี้มากเลยเนี่ย
<laughs> น่ากลัวมากเลย
โอเคเสร็จละ
มาดูของพี่เคนดีกว่า
อันนี้ไม่ยาก อันนี้วาดง่ายเห็นเปล่าเหมือนดรอเปล่า
โอ้ยเหมือนจริงไม่เหมือนใคร
เป็นเวอร์ชั่นคาวาอี้ด้วยนะ
<laughs> โอ้ยดูของน้อง เอฟ ซี สิของน้อง
คิคุอาโนแน่หรือเปล่าไหนดูดิโอ้พี่เคนเป็นจิงโจ้เหรอ
เอฟซี ก็น่ารัก นี่ของพี่เคน น่ารักปะล่ะ
จิงโจ้สีม่วง
นี่เลยนี่มีคาถารูปหัวใจด้วยนะ
ทำไมตัวมันเล็กจังมันเป็นบอสไม่ใช่เหรอตัวมันต้องใหญ่ดิอ๋อพี่เคนว่าตัวเล็กเกินไปนะคะ ว่า
size mini กำลังน่ารักไง
อันนี้โดนขี้ทับก่อน
เอ้ยน่ากลัวอย่าเข้ามาใกล้นะอีเหม็นน่ะ
ระวังขี้จะล้มทับนะ
โอ้ยสยองมากเลย
ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็วาดรูปและแปลงร่างเป็นรูปที่เราวาดไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบวาดรูปเล่นๆน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันตุ้งติ้งเนี่ยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ไปแล้วล่ะบายจ้า
บ๊ายบาย